นะครับเนี่ย เอ้ยต้นข่อยพูดผิดนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเอาต้นข่อยเล็กๆนะครับ ที่ นะครับ อันนี้ก็ ราก เขาขาดไปแล้วนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะรอดไหมนะครับเดี๋ยวผมจะตัด ตรงนี้ออกนะครับตรงที่กิ่งมันหักนะครับ วันนี้มาทำที่ต้นข่อยนะครับ ผมก็จะไว้ แบบไว้ใต้โต๊ะ อย่างนี้ไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆไลฟ์ฟรีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่ที่ หลังบ้าน อีกเช่นเคยนะครับก็จะมาหา วัตถุดิบ เพื่อไปทำไม้ดัดหรือไม้บอนไซนะครับวันนี้ก็ จะมาเอาต้นข่านะครับ เอ้ยต้นข่อยพูดผิดนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเอาต้นข่อยเล็กๆนะครับ ที่อยู่หลังบ้านที่มันเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ตอนนี้มันก็จะมีอยู่หลายต้นอยู่นะครับผมก็จะเลือกเอาต้นเล็กๆนะครับเพราะว่า ผมจะเอาไปทำ บอนไซจิ๋วๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับไปใส่ กระถางเล็กๆนะเลี้ยงไว้ก่อนเนาะนี่ครับอันนี้ต้นเล็ก มันก็จะมีต้นเล็กกับต้นใหญ่นะครับต้นนี้ต้นนี้เป็น น่าจะเป็นกอเลยนะครับแต่ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวเล็กๆไปลองดูก่อนนะครับ ถ้าตายแล้วค่อยมาเอาตัวใหญ่ นะครับเดี๋ยวผมจะขุดไปเลยนะฮะในตรงนี้ ก็มี หลายต้นนะครับ ที่จะไปทำได้เนาะ มะขามเทศก็เยอะนะครับมะขามเทศก็เอาไปแล้วต้นครั้งที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วเอาไปละ มะขามก็เอาไปแล้ว อ่ะเดี๋ยววันนี้จะลองขุดตัวนี้ดูนะครับ น่ารักน่ารักเนาะ จะไปเลี้ยงดูจะรอดไหม ดู โคนมันก่อน นี่ครับก็ มีตัวเล็กๆกดดู วันนี้อากาศ แดดค่อนข้างจะแรงครับวันนี้ โอเคครับขึ้นมาแล้ว เนี่ย จะวัชพืชออก ผมก็จะไปอย่างนี้เลย ไปลองปลูกอย่างนี้เลยนะครับ ไปใช้ดินในบ้านเอา โอเคครับ เดี๋ยวไปเพาะในบ้านครับ เราไปใส่กระถางในบ้านนะครับ โอเคครับ ไปนะเราให้ดูอัปเดตมะขามนะครับ ตอนนี้เพิ่ง เอาออกจากถุงเอาถุงออกนะครับเอาถุงที่ครอบไว้ออกนะครับมันก็เลยจะ เฉาๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเขากำลังปรับสภาพกับอากาศภายนอกอยู่นะครับเนี่ยนี่ที่แตก ใบอ่อนขึ้นมานะครับทั้งสองต้นแตกใบอ่อนแล้วนะครับ แต่มันเฉาเพราะว่าผมเอาถุงออกนะครับเดี๋ยว รอให้เขาปรับสภาพสักสองสามวันนะครับก็จะน่าใบอ่อนก็จะเขียวขึ้นมา โอเคครับ นี่ครับความคืบหน้าที่ไปขุดมะขามมา อ่ะต่อไปเราไปชำต้นข่อยกันครับการชำก็ผมก็จะทำลักษณะ คล้ายๆกับต้นมะขามเทศกับ ต้นมะขามเนาะ ดินก็เหมือนเดิมครับก็เป็นดินถุงผสมกับมะพร้าวสับเนาะ กระถางก็ ลงรองก้นด้วย มะพร้าวสับ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมาดูที่ต้นของต้นข่อยก่อนนะครับ ต้นข่อยนี่ ขุดมา แบบไม่ ไม่ไม่ไม่ติดดินมาเลยนะ นะครับ อันนี้ก็ ราก เขาขาดไปแล้วนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะรอดไหมนะครับเดี๋ยวผมจะตัด ตรงนี้ออกนะครับตรงที่กิ่งมันหักนะครับ แล้วก็เอาใบออกเล็กน้อยนะ ตัวนี้กิ่งนี้ออก ประมาณนี้เนาะ ผมจะเอาต้นนี้ไปด้วยนะครับ จิ๋วๆนี่ มันอยู่คู่กันเนาะ ก็จะเลี้ยงแบบนี้ไปเลย ก็เดี๋ยวรอให้มันติดก่อนเนาะ รอลุ้นกันนะครับว่าจะติดไหมนะครับ โอเค ตัวนี้คงตัวเล็กคงไม่ทำอะไรนะครับก็ เอาลักษณะนี้เลยนะครับ โอเคก็เอาดินใส่ ก็กดดินให้แน่น กดดินให้แน่นนิดนึงนะครับ กดดินให้แน่น โอเคใส่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ต้นข่อยของเราใส่ไปเลย ปักลงไป กดโคนให้แน่น ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะเอาถุงพลาสติกคลุมนะครับ ผมก็จะเอา ข้าวสับ นะครับ โปะหน้า กระถางไว้นะครับ โอเคแล้วก็ รดน้ำ ให้ชุ่มเลยนะครับ โอเครดน้ำเสร็จแล้วเราก็ เหมือนเดิมครับก็จะใช้ถุงพลาสติกนะครับ คลุมไว้ลักษณะเหมือนควบแน่นนะครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับก็คือที่ที่เคยทำกับต้นมะขามกับต้น มะขามเทศเนาะ ตัวนี้มาทำที่ต้นข่อยนะครับ โอเค ใช้ ก็ประมาณนี้ครับเอาไว้ลักษณะนี้ แล้วก็นี่ก็ผมก็จะไว้ในที่ร่มนะครับ เหมือนกับ ต้นมะขามกับต้นมะขามเทศเนาะ ผมก็จะไว้ แบบไว้ใต้โต๊ะ อย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ อ่าโอเคครับก็ เป็นการขุด ต้นข่อยนะครับ มาทำไม้ดัดนะครับ เล็กๆจิ๋วๆน่ารักน่ารักการหาวัตถุดิบนะครับ ตาม ขอบรั้ว บ้านของเรานะครับก็เอามาทำดูนะครับเพื่อนๆโอเคครับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ